เอาวันนี้เรามาดูมาสคอตกันนะครับ ฝีมือจากไหน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสิ นี่นี่นี่อันนี้ใครที่ใคร นี่นะครับคือมาสคอตของหก หกทับสี่ครับที่ได้ไปประกอบอาชีพใหม่ครับที่สุจริตมากเลย อ่าตอนนี้ครับมาหาพี่เบียร์เราพี่เบียร์ยิ้มหน่อย อ๋อตอนนี้คนถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ นี่ที่ที่สุขอนันต์นะฮะ นี่สุขอนันต์นะครับมามาทำมาสคอตกันนะครับอ๋อทุกคนรายงานตัวหน่อยนิดนึงครับคนไหนชื่อสิริครับ คนไหนสิริครับก้มหัวลงหน่อยครับนี่อันนี้ครับ น่ารักมากอ่าไอ้เก่งครับพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งของเราหันหน้าหน่อยสิครับอ่ายิ้ม ก้ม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 นี่เชื่องมากครับคนนี้ thank you thank you อ่าพี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์หันมาหน่อยอ่ายิ้มยิ้มไม่บายโบกมือโบกมืออ่าก้มก้มมาดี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 เอาไปครับ นี่พี่เบียร์นะครับอ่าอันนี้พี่ปาล์มเราปาล์มหันหน้ามาสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยครับนี่ โอ้โหน่ารักมากครับแต่ละคน นี่มันที่สุขอนันต์นะฮะ ตอนนี้ทำอะไรกันครับยามว่าง ไปดูนิดนึงครับ อ๋อจะใกล้ใกล้ อ๋ออ๋อ ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหรอครับ
มันร้อนครับ
ฮะ
มันร้อน
ร้อนร้อนครับอ๋อ อ๋อไม่ทราบว่า
จะไปประจานกูป่ะครับ
ฮะ
จะไปประจานกูหรือเปล่า
ไม่ครับดูดูถอดแล้วอันนี้ซีรีส์ครับ ดูดูดูเหงื่อครับดูเหงื่อนะฮะ อันนี้พี่เก่งก็ถอดแล้วหน้ามันแผลบเลยครับดูเหงื่อ ดูเหงื่อแล้วดูผม อ่าพี่เบียร์ครับพี่เบียร์รอถอดครับถอดหน่อยฮะ อ๋อถอดแล้วครับปื๊บออกมา นี่พี่เบียร์ของเรา โฉมหน้าอันนี้พี่จะพี่ปาล์มมั้งครับพี่ปาล์มถอดหัวหน่อยครับ โอ้พี่ปาล์มเรา พี่ปาล์มใกล้ถอดแล้วลูกโป่งแล้วไม่สนลูกโป่ง ดูเหงื่อครับแต่ละคน มีความสุขไหมครับสัมภาษณ์หน่อยมีความความสุขไหมฮะ ดูเบื้องหลังครับอันนี้เบื้องหลังนะฮะเบื้องหน้าที่สวยงามคืออันนี้คือเบื้องหลังนะครับโอ้โหดูสภาพรองเท้านะครับโอ้โหโอ้โห ดูการถอดแล้วการถอด นี่อันนี้นะฮะเบื้องหลังครับเบื้องหลังที่ไปทำอาชีพสุจริตคือเป็นมาสคอตของ ของกางเกงยีนของพวกเสื้อผ้านะครับอันนี้นี่นะฮะ โอ้อันนี้พัดลมแรงมากครับถ้าไม่มีพัดลมตัวนี้ อาจจะเป็นลมได้นะครับนี่ ครับเบื้องหลังครับนี่เมื่อกี้เด็กงงครับดูงงเลยดูงงเลย อ๋อ ยังงงอยู่ครับอ่าดูไปครับตกใจครับว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยบายบายด้วยบายบายด้วยนี่ นี่ นี่จับมือครับจับมือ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  เดี๋ยวพี่ อันนี้ถอดเสื้อผ้าแล้วครับแป๊บเดียวจริงๆนะฮะดูสังเกตแต่ละคนอยากถอดมากครับมันร้อนจริงๆ โอ้แต่บอกทุกคนบอกว่าคุ้มค่ามากครับมาครั้งนี้เขาทราบว่าจะได้เท่าไหร่ครับพี่เบียร์ครับ
สามแสนอ่ะ
สามแสนครับโอ้โหพี่เบียร์ดูจากไฟอีกรอบครับ
สามแสน
สามแสน ครับครับ
ถอดถอดกันหมดละ
มามาสัมภาษณ์พี่พี่เจกพี่เก่งเราหน่อยนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ครับเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับเหนื่อยมันร้อนครับ
ร้อนร้อนอย่างเดียวเหรอครับ
โคตรร้อนเลย
โคตรร้อนนะฮะโอ้โหอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังคุมของ
อ๋อปกปิดครับ
เราจะไปเที่ยว
ปกปิด อ๋อจะไปไหนนะครับ
เราจะไปเที่ยวกันต่อครับ
อ๋อไปเที่ยวแล้วฮะ
จะไปเล่นเล่นกันต่อครับ
โอ้โหอย่าเล่นเลยครับเล่นไปคุณก็แพ้ผมครับ
โอ้ยตายแล้วเนี่ยผมมั่ว
เมื่อกี้แพ้มานะครับแข่งกันมา
ผมรีบมวยคุณเหรอครับ
ได้ข่าวว่าแพ้ ครับครับ โอ้สุขอันนี้ที่สุขอนันต์นะครับ สุขอนันต์ครับมาทำ เป็นมัสคอตกันนะครับของพวกเพื่อนครับมีสี่คนที่ทำนะครับ ครับดูครับดีดีครับอืม น่าทำจริงๆครับอ่ามาเจอเด็กนี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเด้ โอ้โหอันนี้ครับเพราะอย่างนั้น ขอจบการบรรยายเท่านี้นะครับขอบคุณครับ